ในการทำสมาธิ สมาธิคือความตั้งใจมั่น เราเอา จิตผู้รู้ จิตของเราเนี่ย ให้มาตั้งมั่น อยู่กับกาย อยู่กับปัจจุบันนะปัจจุบันคืออะไรกายของเรา อยู่กับกาย กายมีอะไรได้บ้างนะลมหายใจก็ได้การเคลื่อนไหวอิริยาบถก็ได้การทำงานในปัจจุบันก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ทำงานอะไรไม่ได้เคลื่อนไหวอิริยาบถอะไรนั่งอยู่เฉยๆตอนนี้นะเราก็ รู้สึกลมเข้าลมออกไป พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนเรื่องของอานาปานสติ ทำอย่างไรนะ พระองค์ก็ให้ เอาจิตมารู้สึกถึงลมที่ไหลเข้าไหลออกนะ พระองค์บอกว่าเมื่อหายใจเข้ายาว เราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกสั้น ให้เราเนี่ยทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง นะแล้วทำกายสังขารให้ลำงับ วาจาลำงับกายลำงับ สงบวาจาสงบกาย นะทำจิตให้นิ่งมีอารมณ์อันเดียวนิ่งอยู่กับลมหายใจ ระวังเรื่องความตั้งใจที่มากเกินไป นะ จะทำให้เกิด การรู้สึกไป ปรุงแต่ง ลมหายใจ ทำให้ลมหายใจสั้นยาวเบาแรงผิดปกติผิดธรรมชาติ ที่ตัวเราเองเคยหายใจอยู่ การหายใจทำเหมือนกับนั่งเมื่อสักครู่นี้ ก่อนนั่งสมาธิ มันหายใจปกติอย่างไร ก็ปล่อยให้หายใจปกติไปอย่างนั้น ไม่ต้องไปปรุงแต่งให้มันสั้นมันยาวมันเบามันแรง เอาจิตมารู้สึกลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออกเท่านั้น ถ้าใจของเราเนี่ย เคลื่อนออกจากลมหายใจ ไปรับรู้ ความคิดความปรุงความแต่งจะเป็นอดีตอนาคตก็ตาม ออกไปรับรู้ความรู้สึกพอใจไม่พอใจสุขทุกข์ก็ตาม ก็ให้พยายามตั้งใจ นะ ละความเพลินในความคิดนั้น แล้วเอาจิตกลับมารู้อยู่กับลมหายใจเหมือนเดิม ทำเท่านี้ นะ เราลองทำเท่านี้ก่อนนะ หนึ่งชั่วโมงนี้ทำเท่านี้ รู้ลมหายใจเข้าไว้ นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกกับภิกษุว่าอย่างไรนะ ให้เป็นผู้ไม่ลืมหลงในลม อย่าลืมลม นะผู้เจ้าสั่งแล้วว่าอย่าลืมลมหายใจ เราก็พยายามทำความรู้สึกจิตของเราอยู่กับลม เข้าลมออก มันหลุดไปก็ไม่ต้องไปโมโหมันหรอกมันเป็นธรรมชาติธรรมดาที่มันจะหลุดออกไป หน้าที่เราคือเมื่อรู้ว่ามันหลุด เราก็เอากลับมาลมแค่นั้นสบายๆไม่ต้องไป โมโหไปไม่พอใจ ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นไม่เป็นไร จิตขยับออกไป ละความเพลิน ดึงกลับเข้ามารู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลุดออกไปอีก รู้ตัวขึ้นมาก็วาง กลับมาลมหายใจ คิดซะว่าตอนนี้เราจะไม่คิดอะไรวางภาระหน้าที่ วางความกังวล ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวรอบข้างไม่มีใคร นะนั่งอยู่ในที่วิเวกหลีกเล้นผู้เดียว ไม่ต้องสนใจอะไร รอฟังเสียงระฆัง นะ ระฆังตีแล้วค่อยเลิก ระฆังยังไม่ตีนั่งไปเรื่อยๆสบายๆปวดเมื่อย ช่วงนี้ถ้าอยากเปลี่ยนอิริยาบถก็ เปลี่ยนได้ไม่เป็นไร ขณะเปลี่ยนอิริยาบถ ก็ให้มีความรู้ตัวอยู่กับการเปลี่ยนอิริยาบถ จะขยับแข้งขยับขาก็ขยับแต่รู้ตัวอยู่ตรงนี้ ขยับขาแข้งเสร็จเข้าที่แล้วก็ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกต่อไป ก็ ลองนั่งไปสักพักหนึ่งนะ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ก่อนพระศาสดาปรินิพพาน พระองค์ ทิ้งคำไว้หนึ่งคำคือเป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ที่ประมาทคืออย่างไร คือผู้ที่ไม่สำรวมอินทรีย์ ผู้ไม่สังวรสำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาท ผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาท การสำรวมอินทรีย์ ก็คือการเอาจิต มาตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียว ที่พระองค์ให้ตั้งไว้ก็คือกายคตาสติ ที่พระองค์เปรียบเหมือนเต่า หดอวัยวะ คือหัวแขนขาไว้ในกระดองฉันใด ภิกขุพึงตั้งมโนวิตก ไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนา มารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ ถ้าจิตของเราเคลื่อนออกจากลมหายใจ ศาสดาให้เรา ละนันทิคือความเพลิน อย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน พระองค์ตรัสว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคือ อุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติ เป็นปัจจัยชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ การที่เรานึกคิดเรื่องใดก็ตาม สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เป็นเหตุให้ภพ เกิดขึ้น ภพเป็นเหตุให้เกิดชาติ ชาติเป็นเหตุให้เกิดชรามรณะ ความเกิดแก่เจ็บตายย่อมเกิดขึ้น ชรามรณะ เกิดมาแต่เหตุคือชาติ ชาติเกิดมาแต่เหตุคือภพ ถ้าเราละขาดซึ่งภพได้ ชาติชรามรณะ ก็จะไม่มี ภพเกิดขึ้นเพราะความที่เราเข้าไปเพลินในอารมณ์ เป็นเหตุให้ภพเกิด ศาสดาจึงสอนให้เราละนันทิคือความเพลิน ไม่เพลินอย่างยิ่งในภพ พระองค์จึงตรัสว่าพรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อการละขาดซึ่งภพ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไป ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้น ย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว เจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใด ไม่ดำริถึงสิ่งใด หรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไป ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้น ย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์ไม่มี ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว ไม่เจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไป ย่อมไม่มี ดังที่พระองค์ตรัสไว้การที่เราไม่คิดถึงสิ่งใด ไม่ดำริถึงสิ่งใด
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian? Yes.